เตรียมตัวไปชิมช็อปลด 50% ทั่วไทย
กับโครงการคนละครึ่ง
ออกไปนั่งชิลชิมชากาแฟ กินคู่กับขนมปัง จะปังเนย ปังนม ปังหยา ก็ปังมาก เพราะจ่ายแค่
ครึ่งราคา ชวนกันไปช็อปของใช้ชิ้นใหม่ถ้วยชามเซรามิกเครื่องครัวสุดชิคก็ยังจ่ายแค่ครึ่งราคา
จะออกมาชิมสตรีทฟู้ดเจ้าเด็ด ไม่ว่าเมนูไหน ก็ยังจ่ายแค่ครึ่ง
หรือยุคนี้อยากช็อปแนวจัดสวน จะฟอกอากาศหรือแคคตัส เลือกแบบไหนก็จ่ายแค่ครึ่งราคา
ประเทศไทยใครก็ลด มหกรรมชิมช็อปครั้งนี้ ร่วมกับร้านค้าต่างๆ ทั่วประเทศ
จ่ายแค่ครึ่งเดียวให้โครงการช่วยครึ่งหนึ่ง
กับโครงการคนละครึ่ง ออกไปเติมความสุขอีกครั้งให้กับประเทศไทย จ่ายครึ่งเดียวแต่ความสุขมาเต็ม รับสิทธิสูงสุดคนละ 3,000 บาท
ชิมช็อปปลอดภัย การ์ดไม่ตกกันด้วยนะครับ
เข้าร่วมโครงการได้ที่คนละครึ่ง .com
ใครที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ ลองทำตามไปพร้อมกันได้เลยครับ